คือการมีลูกยากมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดที่สุดเลยนะ แม่หลายคนถึงขั้นบอกครูก้อยว่าอยากตาย กับแค่ท่อนำไข่ตันนะเราเคยผ่านจุดนั้นนะแท้งลูกแล้วเราร้องไห้แม้กระทั่งร้องไห้ในฝันนะความฝันยังเป็นความฝันที่ร้องไห้อะถ้าใครไม่มายืนอยู่ในตำแหน่งของผู้มีบุตรยากอะเราไม่มีทางที่จะรับรู้ความรู้สึกนั้น ขอบคุณที่ครูก้อยมีลูกยาก ถ้าสมมติว่าครูก้อยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งงานกับพี่เจมส์แล้วครูก้อยก็ติดลูกเลย จะไม่มีครูก้อยที่เป็นที่ปรึกษาของผู้มีบุตรยาก เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้มากพอดราม่าเราจะหายทั้งหมดเลย เมื่อก่อนถามว่าตัวเองดราม่ามากไหมตอนที่เราท้องแล้วเราแท้งลูกดราม่าเหมือนกับทุกคนเลยพอสุดท้ายพอเราสืบค้นข้อมูลความรู้การแท้งมันมาจากตัวอ่อนที่มันมีความผิดปกติทางโครโมโซม สืบเนื่องมาจากเซลล์ไข่ที่ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ต้น เหตุการณ์มีแค่นั้นที่เหลือคือ story ทั้งหมด ที่เหลือคือคุณดราม่าทั้งหมด ถ้าครูก้อยพิมพ์ให้คำปรึกษาแม่ๆเนี่ยมา 5 ปี ยาวเป็นกระดาษ A4 เลยนะครูก้อยวิเคราะห์หมดทุกอย่างเลย ตั้งแต่ต้นของเขาตามข้อมูลของเขามาครูก้อยอนุญาตให้ร้องไห้ได้แค่1วัน เมื่อคุณรู้ว่ามันมาจากความผิดปกติของโครโมโซมตัวอ่อน ซึ่งมาจากเซลล์ไข่ตั้งต้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ natural selection แล้วหลังจากนั้นคืออะไรบำรุงไข่ล่วงหน้าแล้วถึงปล่อยตั้งครรภ์จบเดินแบบนั้นก็ไปแก้ที่ปัญหาดีกว่าฟูมฟาย เมื่อก่อนครูก็เป็นครูสอนฟิสิกส์นะ เป็นครูวิทยาศาสตร์ เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกก็ได้ แต่ความสุขของครูก้อยคือ เรามีโอกาสได้สร้างอะไรไว้ให้กับคนอื่นบ้าง กับโลกนี้บ้าง ตามที่ความรู้เราได้เรียนมา ประกอบกับการถ่ายทอดที่ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายตรงนี้มันไม่ควรจะจบไปเพียงแค่ว่าครูก้อยแต่งงานกับดาราแล้วก็มีเงินใช้แล้วก็มีลูกอะเราผ่านมาตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นจนถึงเทคโนโลยีสูงสุดจนเราสามารถที่จะจับจุดบางจุดได้ว่าเอ้ยมันมีเทคนิคบางอย่าง มันมีการเตรียมตัวอะไรบางอย่างก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการ แล้วมันเป็นการเพิ่มโอกาสสำเร็จครูก้อยเจอเคสแม่ๆที่ยากยากมากๆอะแต่เรารู้เลยว่าจริงๆอะ trick ของมันจริง ๆ คือบำรุงให้ดีแล้วก็ดันเทคโนโลยีให้สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณยากมากถามว่ามันมีทางออกไหมคือทุกปัญหามันมีทางออกหมด แต่คุณใช้เทคโนโลยีตรงกับปัญหาของคุณหรือยัง หรือคุณกลับมาปรับปรุงดูแลตัวเอง เริ่มต้นที่ตัวเองก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการแพทย์หรือยัง เพราะว่าสุดท้ายโอเค คุณดันเทคโนโลยีสุด maximum คะแนนเต็ม 10 คุณมีเงินทั้งหมด 10 ล้าน แต่พอมาดูจริงๆ ไข่คุณไม่มีแล้วรังไข่เสื่อมแล้วสเปิร์มคุณมันไม่ได้เลย หัวกลมเจาะไม่เข้า สุดท้ายเงินกับเทคโนโลยี มันก็ไม่สามารถที่จะ support ความสมบูรณ์ของร่างกายได้ มีเงินแล้วทำมีเงินแล้วทำไม่ใช่ key to success key to success คือความสำเร็จมันมาจากความสมบูรณ์ของร่างกาย เราต้องเตรียมตัวก่อน แล้วก็หลายครั้งที่เราทำไปหลายๆครั้งโอเค คุณอาจจะมีเม็ดเงินเยอะก็จริง แต่ใจเราจะไม่ได้นะ เราจะ fail เมื่อไหร่ที่เรา fail ทุกอย่างคือจบ มันจะไม่ไปต่อ อยากจะบอกแม่ๆว่าอย่าท้อก่อน อันดับแรกคือถ้าเราเริ่มต้นจากจิตใจที่เราท้อแท้เนี่ยเราจะไม่เปิดรับหนทางใด ๆ เลยงั้นต้องอย่าท้อก่อน แล้วก็ต้องเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเป็นแม่ให้ได้ ต้องเชื่อแล้วก็ต้องตั้งเป้าว่าสิ่งที่เราจะเห็นคือเรามีลูกอยู่ในอ้อมกอด หลังจากนั้นเรามาดูแล้วก็ยอมรับตัวเองว่าเรามีปัญหาตรงไหน 1 อย่าท้อแล้วนะ 2 ยอมรับต้องยอมรับก่อนว่าเราท้องยาก เพราะว่าปัญหาหลายคนเกิดจากความไม่ยอมรับ ว่าเรามีปัญหา หรือเรายอมรับแต่สามีเราไม่ยอมรับ ซึ่งการที่ไม่ยอมรับว่าเรามีปัญหาอะไร มันจะนำไปสู่หนทางการแก้ไขที่ยากมาก 3. เตรียมตัว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมตัวครูก้อยบอกเลยว่าทุกคนที่เข้ามาในเพจ เมื่อได้คุยจะไม่มีคำว่าเตรียมตัว มีแต่คำว่าเตรียมเงินแล้วก็ทำครูก้อยบอกเลยว่ามันไม่ใช่ key to success มันอาจจะ success สำหรับบางเคสที่ไม่ได้ยาก แต่การเตรียมตัวให้พร้อมเป็นการเพิ่มโอกาสสำเร็จ 4 ก็คือใช้เทคโนโลยีให้สุด ถ้าเราเป็นคนมีลูกยากเราต้องดันให้สุดเทคโนโลยี เหมือนที่บอกท่อนำไข่ตันอย่ามาฉีดเชื้อ มันไม่ใช่ทางแก้ 4 ข้ออยากฝากแม่ๆ แล้วก็จำไว้เลยว่าตราบใดที่ยังมีไข่ แม่ก็ยังมีโอกาส